สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ และสวัสดีชาวราศีเมษด้วยนะครับ วันนี้เรามา อ่านไพ่กันต่อนะครับ ราศีเมษ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสิบใบในการอ่านนะครับ ถามว่า ทำไมผมถึงใช้ไพ่สิบใบในการอ่าน เพราะว่า เลขสิบอ่าจำได้ไหมเลขสิบคืออะไร Wheel of Fortune ใช่ไหม เลขสิบ เลขสิบเป็น ตัวเลขของการเปลี่ยนแปลงเราก็มาดูซิว่า พลังจักรวาลนะใช้คำว่าพลังจักรวาลนะ พลังจักรวาลอย่างรู้ เราอยากรู้เรื่องอนาคตเราอยากรู้ว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือว่าสิ่งที่อยู่ไกลออกไปนั้นนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราก็ใช้พลังของ Wheel of Fortune พลังของเลขสิบพลังของการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นแล้วก็จบลง พลังของการหมุนเวียน เราก็มาดูซิว่าพลังเกิดอะไรขึ้นเราก็เหมือนกับ จะใช้คำว่าแฮ็กได้ไหมแฮ็กข้อมูลดวงแฮ็กดวงชะตาของตัวเราเอง อ่า ว่าเป็นยังไงนักเรียนนักศึกษาที่มีไพ่ก็เปิดไพ่กันไปพร้อมๆกันเราก็ดู ลักษณะแบบนี้ได้นะอ่าเราก็เหนี่ยวนำความอยากรู้ของเรา เราอยากรู้ว่าอนาคต พลังจักรวาลเนี้ย จะบอกจะสื่อสารจะแนะนำหรือให้ข้อมูลอะไรกับเรา เราจะได้ เตรียมตัววางแผน ปรับตัว ได้ถูกต้อง โอเคครับ เราพร้อมแล้วนะ อ่าใบที่หนึ่งครับ พลังงานอย่างรู้พลังงานอย่างรู้ของจักรวาลเนี่ยนะ ตัวเราอยู่ในสภาวะ อะไร เราจะอยู่ในสภาวะการอะไร ในอีกสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนับต่อจากนี้แต่ละคนแต่ละท่าน จะมีผลจะเห็นผลจะรู้ผล ไม่เหมือนกันแต่ละคนเกิดขึ้นต่างวาระต่างกรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูเพื่อเป็นแนวทาง ใบแรกครับ สองเหรียญราศีเมษ ยังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการหาเงินนับต่อจากนี้ไป เงินเข้าเงินออกกระแสการเงิน ภาระหน้าที่ผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเงิน สองเหรียญคืออะไรครับเหรียญคือผลประโยชน์ สองเหรียญคือบริหารจัดการผลประโยชน์ เอาที่เราจับต้องได้ก็เงิน ผลประโยชน์ของคนเหรียญ เหรียญอะในความหมายที่แท้จริงมันไม่ได้หมายถึงคนไม่ได้หมายถึงเงินเสมอไป แต่ยังรวมถึง สิ่งมีค่าสิ่งที่จับต้องได้เหรียญคือสิ่งมีค่าที่จับต้องได้แต่สมัยเนี้ยเราก็แทนค่าด้วยเงินด้วยทองด้วยผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นสองเหรียญเป็นตัวตนณตอนนี้นะภาวะที่เราต้องเกิดขึ้นคือลักษณะของการ เวียนเข้าเวียนออกของกระแสการเงิน มันมีเงินเข้ามานะแต่เรารู้สึกว่า มันยังไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายมันยังรู้สึกเรายังรู้สึกว่า ยังเสี่ยงอยู่ เพราะฉะนั้นสภาวะอารมณ์ของคุณตอนนี้คืออะไร หาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เห็นไหม ใช่หรือไม่ราศีเมษตอนนี้ขยันหาเงินมากเป็นพิเศษ มีเงินนะแต่กำลังรู้สึกว่าอยากได้มากกว่านี้มันรู้สึกว่ายังไม่พอ นะครับผมบางคนบางท่านสภาวะอารมณ์ตอนนี้กำลังวิ่งเต้นในเรื่องของเงินเงินทองทอง โอเคแหละถ้าไม่เกี่ยวขึ้นร่องไม่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองตอนนี้ คุณทำงานหนัก คุณทำไม่หยุดไม่หย่อนทั้งคุณทำไม่พักเลย คุณกำลังเคลื่อนไหวกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งขยับร่างกาย เออมันเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวเป็นมูฟเมนต์ที่หยุดไม่ได้ หยุดแล้วจะเอาอะไรล่ะหยุดแล้วจะทำอะไรล่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะ โอเคเรารู้แล้วพลังงานการหยั่งรู้ของคุณนะ ราศีเมษเกี่ยวกับการหมุน การบริหารการจัดการเราใช้คำนี้นะ การบริหารการจัดการผลประโยชน์ เรามาดูในเรื่องของการงาน การงานพลังจักรวาล หยั่งรู้บอกอะไรกับเรา เฮ้ยการงานมันมี The Tower ขึ้นมา บางคนก็ตกใจอาจารย์ อุตะ The Tower ขึ้นมาเนี่ย ต้องออกจากงานไหม มันเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าในเรื่องของการงาน อย่าเพิ่งตกใจนะครับ The Tower ผมความหมายของผมผมไม่ได้ตีให้มันเลวร้ายขนาดนั้น แค่บอกว่าอย่าประมาท The Tower อย่าประมาทอะไรอะไรก็ไม่แน่นอน หาทางระวังป้องกันไว้เตรียมความพร้อมไว้เสมอ การงานแน่นอนแล้ว มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกแต่ให้เราจงรู้ว่าเราอย่าประมาทเตรียมความพร้อมไว้อะไรก็เกิดขึ้นได้ การงานเป็น The Tower ไพ่ขยาย เอาละสิ เอาละสิ แปดถ้วย นักเรียนนักศึกษาบางคนรู้แล้วนะ รู้แล้วนะว่าการงานเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงขึ้นสองเหรียญมันมีเหตุมีผลนี่เอง เดี๋ยวเรามาดูแปดถ้วยก่อน แปดถ้วยคืออะไรครับโอกาสที่เป็นไปไม่ได้ เออมันมีความเป็นไปไม่ได้อยู่นั้นแสดงว่าอะไร โอกาสที่เป็นไปไม่ได้ก็คือมันไม่สามารถจะไปต่อได้และทำอะไรต่อไม่ได้และเราไม่สามารถที่จะ รู้สึกดีๆหรือมีผลประโยชน์อะไรกับตรงนี้ได้แล้วมันไปต่อไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะมา จะมาทำตรงนี้ต่อละ ใช่ป่ะ อืม เราจะไปทำอะไรต่อเราก็ทำไม่ได้ละ แต่ถ้วยเราต้องต้องเดินไปทางอื่นเห็นไหม เพราะฉะนั้น มีการออกจากงานแบบกระทันหันนะ ถ้านักเรียนนักศึกษาบางคนเห็นภาพใช่ไหม เออถึงว่าทำไมถึงกังวลเรื่องเงินเพราะว่าอะไร ถูกออกจากงานแบบกระทันหัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมมองว่า ไม่ได้ไม่ได้ถูกให้ออกหรือ มีอุบัติเหตุอะไรต้องออกนะ เพราะว่าดูจากสองเหรียญนะประเมินด้วย ผมประเมินจากประสบการณ์ของผมนะ คุณอาจจะพบแหล่งที่ทำเงินได้ดีกว่าที่เดิม แล้วคุณก็ต้องตัดสินใจออกเลยฉันไปเดินตามหนทางฉันไปจุดเริ่มต้นใหม่ไปเริ่มสร้างอะไรที่เป็นของตัวเองดีกว่า เพราะว่าอะไร คุณอาจจะทำให้คนอื่นแต่ถึงเวลาจุดหนึ่งแล้วคุณอยากจะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองไง เพราะอะไรครับ นักเรียนนักศึกษา ฟังนะ ฉากต่อไปของแปดถ้วยคืออะไรครับ ฉากต่อไปคือเก้าถ้วยไง มีเป็นของตัวเองแล้วไง มีโอกาสเป็นของตัวเองสร้างถ้วยเป็นของตัวเองแปดถ้วยนั่งกอดอกมีถ้วยอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับอันนี้คือเราไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นต่อไปได้แล้วไปไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วแล้วมันมีความเป็นกระทันหันด้วยมีความแบบว่าเฮ้ยอย่าประมาทนะ ไอ้ที่ทำอยู่มันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วนะ คุณจงเตรียมความพร้อมไว้นะ โอเคไหม แล้วมันมาแบบไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยเพราะเราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เตรียมการมาก่อนไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน การงาน ต้องระวังไว้ให้ดีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อยากให้ราศีเมษทำใจสบายๆนิดหนึ่งในคลิปนี้นะค่อนข้างจะซีเรียสนิดหนึ่งเพราะว่า มันมีเหตุมีผลมันมีปัจจัยอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนดูแล้วเฮ้ยตกใจถ้าเคยมีใครมาดูดวงมา บอกอะไรกับเราแบบนี้ คืออันเราต้องทำ ยอมรับความจริงก่อนว่าหนึ่ง นักเรียนนักศึกษาที่อ่านไพ่เราจะรู้เลยนะว่า The Tower แปดถ้วยคือออกจากงาน แต่เหตุและผล เรามาดูกันใบตัวตนสองเหรียญ การออกครั้งนี้คุณเองต่างหากที่เป็นฝ่ายปุบปับออกมาเอง เพราะว่าอะไร คุณกำลังค้นพบหนทางใหม่ คุณคิดว่าคุณไปทำของคุณเองแล้วมันจะอยู่ได้ เออ ไม่ได้ถูกบังคับให้ออกหรือบริษัท มันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งให้ออกเพื่อให้เรามาทำสิ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะเราไม่รู้ว่า ความลับความลับของเบื้องบนเขากำหนดกฎเกณฑ์อะไรกับอะไรกับเราไว้แต่เพียงแต่ว่าเราถ้าเราไม่ตั้งรับให้ดีเราจะขาดสติ ถ้าเราตั้งรับไม่ดีนะเราจะขาดสติเฮ้ยอะไรกันทำไมเราปุบปับออกเราไม่ได้ทำเตรียมอะไรเลย กำลังมึนๆงงๆกำลังเฮ้ยหาทางไม่ออกแต่ต้องมีสติว่าเฮ้ยมันมีเหตุมีผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราทำให้เราต้อง ไปทำของเราเอง ผมใช้คำว่าไปทำของเราเอง คุณไม่สามารถที่จะ ทำต่อให้กับคนอื่นได้ละมันสุดทางละมันสุด สุดละ จากเดิมเราเคยเดินมาทำอะไรต่ออะไรให้ให้กับคนอื่นตอนนี้เส้นทางนั้นมันถูกตัดขาดแล้ว มันไปต่อไม่ได้ถึงเวลาที่เราต้องไป ทำอะไรเป็นของเราเองแล้ว การงานนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ไปตั้งบริษัทได้เองนะไปตั้งร้านไปทำอาชีพส่วนตัวมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปทำอีกสิ่งหนึ่ง บางคนบางท่านไม่ได้ออกจากงานนะอย่าเพิ่งตกใจนะ แต่บางคนบางท่านกำลังมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่บทบาทใหม่ๆขอใช้คำนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ใหม่ๆในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าโอ้ย โล่งใจนึกว่าจะได้ออกจากงานโล่งใจแล้วอุตส่าห์ทำที่นี่มาตั้งนานแล้ว ใช่ไหมครับ อืมแต่การเปลี่ยนแปลงมันแต่ละคนผมถึงบอกว่าแต่ละคนก็มี ดวงชะตาโชคชะตาไม่เหมือนกันบางคนถูกผลักให้ออกมาทำธุรกิจเองด้วยวิธีการว่าบริษัทเจ๊งบริษัทปิดตัวบริษัทล้มละลายแล้วเราก็ออกมาทำธุรกิจของเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ออกมาทำสิ่งนี้ตั้งนานแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ หรือบางคนบางท่านอยู่ตรงนี้อยู่ตำแหน่งเดิมมาเนี่ยถึงเวลาละ เฮ้ยตำแหน่งนี้เราไม่ได้ทำแล้วนะเราต้องไปทำตำแหน่งที่มันโตขึ้นที่มัน มีคำสั่งปุบปับฉับพลันให้ ให้คุณต้องวางมือแล้วไปทำอย่างอื่น เป็นไปได้ไหมครับบางคนผมนึกบอกว่าเฮ้ยบางทีเราต้องดูข้อมูลก่อนแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันเราอย่าเพิ่งปักใจว่า ได้แบบนี้ต้องออกจากงานอย่างเดียวได้แบบนี้คุณต้องโดนไล่ออกอย่างเดียวไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ มันมีรายเหตุปัจจัยแต่ละคนนั้น บุญกรรมทำมาไม่เท่ากัน ผมยกตัวอย่างน้องคนหนึ่งทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่โตเลยนะเราได้ไพ่ The Tower กับแปดถ้วยโอ้ย มาปรึกษาผมอาจารย์หนูไปดูดวงมาอีกคนหนึ่งได้ไพ่ใบเนี้ยหนูถามว่าหนูจะออกจากงานจริงหรือเปล่า ดูกับอีกคนหนึ่งแล้วมาปรึกษาเรา ผมก็บอกว่าเฮ้ยดูดีๆก่อนคุณตั้งสติก่อน คุณอาจจะได้รับคำสั่ง ให้ไปทำหน้าที่ที่สูงขึ้นเป็นไปได้ไหม หมดวาระหน้าที่นี้แล้วไปทำหน้าที่ต่อ แต่มันก็มีคำสั่งด่วนว่า ให้นางสาวนี้ หยุดการปฏิบัติการตรงนี้เพื่อไปปฏิบัติการในตำแหน่ง อื่นสาขาอื่นเขตจังหวัดอื่นในตำแหน่งฐานะที่สูงขึ้นอย่างนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งมัน เหมือนจะเป็นข่าวร้ายแต่ก็เป็นข่าวดีใช่ปะ เออเพราะฉะนั้นเราต้องดู ข้อมูลให้มัน รอบข้างรอบรอบรอบก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรอย่าเพิ่งไปตีว่ามันต้องเป็นแบบนี้เสมอไปมันไม่ใช่ นะครับผมต่อไปครับ งานมันเป็นแบบนี้แล้ว งานมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่บทบาทใหม่ แบบไม่ทันตั้งตัวนะต้องบอกว่าไม่ทันตั้งตัวเพราะคุณภาพของ Tower คือมาโดยไม่ทันตั้งตัวเราอย่าประมาทมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาเตรียมตั้งตั้งรับไว้นะ สังเกตไพ่สองเหรียญ เรารู้แล้วว่าอ๋อทำไมขึ้นสองเหรียญคืออะไร ทำไม่หยุดไม่หย่อน ใช่ป่ะมีอะไรต้องรีบทำ แสดงว่ามันมีภารกิจใหม่ ที่มันไม่ใช่ภารกิจเดิมแล้วมันต้องรีบเร่งหรือต้องทำมากกว่าปกติ อ่ะเรามาพิจารณาตรงนี้นะต่อไปครับ เรารู้แล้วเรื่องงานมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันการเงินล่ะมันกระทบอะไรไหม การเงินครับเก้าดาบ โอ้โหเครียดเลยใช่ไหม เครียดอะไรล่ะเก้าดาบ เก้าดาบ สถานการณ์ที่ต้องเผชิญ สถานการณ์ที่ต้องเผชิญด้วยเหตุและผลเก้าดาบคือ สถานการณ์ที่เกิด ความรู้สึกผิดเครียดเสียใจทุกข์ใจ เพราะคิดเพราะความคิดที่ไม่อาจปล่อยวาง อ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อ keyword ความหมายคือประมาณนี้มันมาจากความคิดแสดงว่าการเงินคุณกำลังคิดวางแผน คุณอาจจะเครียดอยู่ เออมันก็สมควรเครียดอยู่แหละเพราะว่าสองเหรียญเนี่ยมันก็รู้สึกว่าไอ้ที่มีอยู่มันไม่พอไง แล้วรายจ่ายมันโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลย ใช่ป่ะแหมถ้าตรงนี้เป็นสิบเหรียญนะมันจะไม่ขึ้นตรงนี้เลยนะใช่ไหม สองเหรียญมันยังน้อยไปนะ เครียดเลยนะ เออทีนี้เรามาดูต่อไพ่ขยายเก้า เก้าดาบ การเงิน อืม ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ เข้าไม่ถึงผลประโยชน์นั้น แสดงว่าเงินมันน้อยมากเครียดมากอยากจะได้อะไรก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำการเงินตอนนี้นะ มันต้องวางแผน ผมจะบอกอย่างนี้มันไม่ได้หดหู่อะไรอย่างนั้นหรอก คุณอย่าเพิ่งคิดไปเอง การเงินนะครับเก้าดาบไพ่บอกมาแล้ว คุณมีเงินหมุนอยู่คุณกำลังทำอยู่ Infinity คือมันมีมาเรื่อยๆ แต่แค่เรารู้สึกว่ามันไม่พอแต่ถามว่า มันเข้ามือซ้ายออกมือขวา แต่มันมีให้เข้ามันถึงมีออกแสดงว่ามันมีเงินเข้าแต่แค่มันไม่ได้กองให้เราเห็น อ่า แล้วสัญลักษณ์ Infinity เดี๋ยวมันก็มีมาอีกเดี๋ยวมันก็มีมาใหม่เป็นแบบนี้แบบเรื่อยๆ อย่าเพิ่งคิดกังวลมาก อย่าเพิ่งคิดกังวล อย่าจมอยู่ในความคิดว่าโอ้ มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแต่ว่า เราแค่คิดถึงเรื่องอนาคตมากไปเอง แน่นอนแหละ มันมันเงินมันน้อย มันก็ห้ามให้คิดไม่ได้ แต่เราต้องรู้ว่า เรากำลังคิดเกินเลย มันจะทุกข์ฟรี คิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง กังวลใจอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะว่ามันเป็น ซีนาริโอที่เราคิดเองทั้งนั้น ความจริงยังไม่ปรากฏเลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม อย่าเพิ่งไปคิดตรงนี้ นะ เพราะว่าห้าเหรียญเนี่ยก็มีคุณภาพขยายแล้วว่า อย่าเพิ่งคิดมาก เราก็ประหยัดสิ อะไรที่ไม่สมควรเข้าก็ไม่ต้องเข้า สตาร์บัค ร้านกาแฟก็ไม่ต้องเข้า ผับเทคบาร์ สถานบันเทิงรื่นรมย์อะไรที่มันเสียเงินเราก็ไม่ต้องเข้าสิ ถูกปะล่ะ ห้าเหรียญผมมองว่า เฮ้ย อะไรที่เราไม่ต้องเข้าอ่ะ อะไรที่เราไม่ต้องใช้เงินอ่ะ เราก็ ปฏิเสธได้นะ เราก็ผ่านผ่านมันไปก็ได้นะ ใช่ปะ เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งร้านกาแฟหรูๆก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งในห้างก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องไปสถานที่ที่มันต้องเสียตังค์ เคยไปทำผม เคยไปทำอะไรเงี้ย ไอ้สถานพวกเนี้ย เราตอนนี้เราข้ามไปก่อนไหม เออ ปกติเดือนนี้ฉันต้องทำผมแล้ว ต้องทำสีผมแล้ว ต้องทำเล็บแล้ว เฮ้ย ผ่านไปก่อนได้ไหม อยู่แบบเซอร์เซอร์ไปก่อนได้ไหมล่ะ เออ มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นการเงินผมว่า มันมีมาแหละ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่พอ ทำให้คุณเครียด เออ แต่คุณก็ต้องรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันต้องประหยัดแล้วนะ อืม เพราะว่าการงานมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ต้องส่งผลกระทบ แน่นอน มันส่งผลกระทบแน่นอน แต่ตอนนี้ประหยัดได้ก็ประหยัด ใช่ป่ะ เออ ต่อไปครับ เอาแหละ เรามาเคลียร์เรื่องงาน เคลียร์เรื่องเงินแล้ว เรารู้แล้วว่ามัน ถ้าเราใช้จ่ายแบบนี้ เราทำแบบนี้ เดี๋ยวมันแย่แน่นอน เราต้องรู้จักแล้วตอนนี้นะ save ได้ save นะ ความรักล่ะ ความรักเป็นอย่างไร Hierophant เอาละ ความรักเป็น Hierophant กฎกติกา กำหนดกฎเกณฑ์ แบบแผนเพื่อให้เชื่อฟังอยู่ในกรอบที่กำหนด ในเรื่องความรักทีนี้คุณต้องมาดูละ อะไรถูก อะไรไม่ถูก อะไรควร อะไรไม่ควร ต้องมี มีกฎมีเกณฑ์ละ เออ ถ้าคุณกำลังคนมีความรักอยู่ ราศีเมษคุณต้องคุยแล้วละ เรียกแฟนคุณเข้ามาคุยเลย เข้ามาตกลงเลยให้ความรักในช่วงนี้นะ เพราะว่างานฉันเปลี่ยนแปลงนะ การเงินต้อง ใช้น้อยนะ เรามาคุยกันดีกว่าว่า เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เงินยังไง ช่วงนี้อย่าเพิ่งเที่ยวนะ งดร้านกาแฟไปก่อนนะ อะไรที่ไม่จำเป็นเรางดไปก่อนนะเนี่ย Hierophant คือเราต้องมาคุย ต้องมาตั้งกฎเกณฑ์แล้ว ส่วนคนโสด ในเรื่องของความรักคุณต้องอยู่ในกรอบคุณในเกณฑ์ไง เอออยู่ในกฎ คุณอย่าไปแหกข้อแหกกฎอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เออถามว่าอะไรคนโสดฉันจะไปแหกข้อไปแหกกฎอะไรวะ นึกนะนั่งนึกเอ้ยฉันจะไปอะไรวะได้ไฮโลแฟนมา คนโสดครับถ้าบุญยังไม่เสมอกันเอาใหม่ถ้าเราพูดเขาว่าบุญเสมอกันมันก็งงใช่ไหม ยังไม่เคยเจอคนเหมือนกันอะให้รอไปก่อน ไฮโลแฟนคือต้องคนเจอเสมอกันเห็นไหมครับ มันต้องเสมอกันดิ เห็นไหมก่อนที่เราจะบรรลุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหม เราต้องเสมอกันก่อนแสดงว่าถ้าคนคนนั้นคนโสดคนคนนั้นที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันไปด้วยกันไม่ได้ว่ะ ก็อย่าฝืนเห็นไหมอย่าฝืนกฎมันไปไม่ได้เราอย่าไปแหกกฎไงเราจะเอาเราจะเอาเราจะเอาแต่มันไปไม่ได้ คนโสดนะหรือคนมีคู่อ่ะ มันก็ฝืนกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมกฎธรรมชาติ เราจะไปฝืนอะไรไม่ได้มันไม่มีมันไม่มีก็คือไม่มี ใช่ป่ะมันไม่มีก็คือไม่มีไอ้ที่มันไม่มีมันก็คงมีเหตุมีผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีแต่ถ้ามีแล้ว เราก็อย่า อย่าทำที่อะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางเพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่มันต้อง จัดการเรามาดูไพ่ขยายนิดหนึ่งสิ ไฮโรแฟนไพ่ขยายคืออะไร สามเหรียญ มันต้องมีกฎที่ต้องจัดการ ไพ่สามเหรียญขยาย ไพ่ของผลประโยชน์ใช่ไหมสามเหรียญมีผลประโยชน์ร่วมกัน win-win เรามาตกลงกันก่อนซิว่า ผลประโยชน์ร่วมกันเราคืออะไรใช่ไหม win-win กันทั้งสองฝ่าย ความรัก ความรักช่วงนี้เราพยากรณ์ได้เลยราศีเมษจะมีการทำข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกดีและเขารู้สึกดี อ่า ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็จะได้เจอคนที่รู้สึกว่า มันไปกันได้มัน win-win มัน fair fair ธรรมะก็ธรรมะเหมือนกันธัมโมก็ธัมโมเหมือนกัน ถ้าคนที่เขามีคู่แล้วมันคุยกันได้ มันมีการพูดคุยผลประโยชน์กันมันมีการแลกเปลี่ยนความคิดกัน win-win fair fair กันทั้งสองฝ่าย โอเคความรักเป็นแบบนี้นะ ต่อไปครับ ไพ่เตือนไพ่ระวัง อ่าไพ่เตือนไพ่ระวังดูซิว่าพลังจักรวาลหยั่งรู้ กำลังบอกอะไรกับชาวราศีเมษ ราชาถ้วย ราชาถ้วยคืออะไรครับ ถ้วยคือ โอกาส เรามองว่าถ้วยคือโอกาสคือความรักนะ ราชาถ้วยอยู่ในตำแหน่งของ ไพ่เตือนไพ่ระวังราชาถ้วย ไพ่บอกอะไรเตือนอะไรระวังอะไร จงพอใจกับความสุขที่มี ความสุขที่อยู่ในมือรู้จักใช้อย่างชาญฉลาดโดยไม่สนใจสิ่งอื่นๆไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้จงพอใจในสิ่งที่ตนมีเพราะอะไรล่ะเงินมันน้อย ตอนนี้ ต้องทำอะไรตั้งเยอะแยะต้องมีการวางแผนทำอะไรสักอย่างหลายอย่างความรักก็ต้องมาคุยตกลงกัน จงพอใจในสิ่งที่ตนเป็น ไพ่เตือนนะ มีเท่าไหนใช้เท่านั้น อย่าเกินเลยเพราะว่าภัยการเงินมันก็เห็นไหมครับต้องประหยัด จงพอใจในสิ่งที่ตนเป็นเรา เราเป็นแค่นี้ในช่วงนี้นะเป็นแค่นี้ก็เป็นแบบนี้ไปก่อน ไพ่ขยาย อ่า ช่วงเนี้ย รักษาเนื้อรักษาตัวช่วงนี้จงพอใจกับความสุขที่มีอยู่นะ เออแล้วต้องรู้จักใช้อย่างชาญฉลาดด้วยนะไม่สนใจสิ่งอื่นๆหกไม้ บทบาทหน้าที่ บทบาทหน้าที่ภาวะผู้นำที่ได้รับการยกย่องในความสามารถ คุณต้องแสดงบทบาทหน้าที่ความเป็นผู้นำ คุณต้องแข็งแกร่ง คุณต้องแสดงความรู้ความสามารถจงพอใจที่เป็นอยู่ ไม่พอใช้อย่างชาญฉลาดด้วยแล้วก็ต้องมีวิสัยทัศน์ อืมเห็นไหมครับต้องมีวิสัยทัศน์เห็นไหมความเป็นผู้นำเขาวิสัยทัศน์นี่ครอบคลุมหมดแล้วจะทำอะไรก็สำเร็จเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าพื้นฐานรากเหง้าเราเป็นยังไงเรามีทรัพยากรอะไรบ้าง เราทำอะไรได้บ้าง แล้วเราก็จงใช้สิ่งที่เรามีอยู่นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด เออสำเร็จได้ในแบบฉบับของเรา เห็นไหมครับที่ผ่านมายังไม่มีไพ่ยังไม่มีไพ่ที่เราพยากรณ์ว่าเสียนะ แต่เรารู้ว่าว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างและเราก็ปรับตัว เราเตรียมแผนเราซ้อมไว้ก่อน ใช่ปะแล้วสิ่งที่ไพ่แนะนำมันก็ไม่ได้ยากอะไรทั้งนั้นนะ มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่แล้ว ต่อไปครับ ใบสุดท้าย คำแนะนำเราต้องขอคำแนะนำจากจักรวาลก่อน จักรวาลอย่างรู้กำลังบอกอะไรกับเราแนะนำชี้ทาง แสงสว่างอะไรให้กับเรา แฮงแมน เอานะ ช่วงนี้นะ ต้องรู้จักการปรับตัวเห็นไหมครับ keyword ความหมาย Hangman ปรับตัว มีอะไรอีก Hangman นะครับช่วงนี้นะครับ ผมขอใช้คำว่าวิสัยทัศน์ ไพ่กำลังบอกอะไรเรา คำแนะนำจากไพ่คุณจงมีวิสัยทัศน์ ต้องมีวิสัยทัศน์ก่อนแล้วนะ มีความคิดและมุมมองที่สร้างสรรค์ในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เห็นไหมครับ เราต้องมีพลังบวกก่อน เราต้องมองในแง่บวกก่อน ใช่ป่ะ ไม่ใช่ เอ อาร์ ไหม ออกจากงาน เงินก็มาเนี่ยต้องไปกู้เงินมา ออกจากงาน เครียด จน ไปบวชเถอะ เฮ้ย โอ้โห ใครจะอ่านไพ่ได้เร็วร้ายขนาดนั้น ใช่ป่ะ เออ ต้องมีวิสัยทัศน์สิ มีความคิดและมุมมองที่สร้างสรรค์ ถ้าเรารู้จักคำว่าสร้างสรรค์เมื่อไหร่ มันเกิดการพัฒนาเมื่อนั้นแหละ แฮงแมนนี่เขาต้องยอมทำ มันต้องทำจริงจัง ถ้าราศีเมษคุณอยากจะพ้นจากวิกฤตตรงเนี้ย ไพ่เตือนอะไรล่ะ จงพอใจในสิ่งที่ตัวมีอยู่ นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาใช่ไหม เออ ทำในสิ่งที่เรามีมองเห็นความเป็นจริงอะไรพวกเนี้ย เฮ้ย คุณเอา เอาสิ่งที่ไพ่เตือนมาปรับปรุงและทำอย่างจริงจังดิ มันจะเกิดผลดีมากกว่า ใช่ไหมครับผม ราศีเมษ โอเค จบแล้ว จบแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อืม แหม จริงๆแล้วเท่าที่ดูนะ ไม่ได้มีอะไร ต้องเหนื่อยใจเลยนะ ราศีเมษนะ ถ้า ถ้าผมจะบอกก็คือว่า การงานการเงินอ่ะมันพ่วงกัน มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่ถามว่าการเปลี่ยนแปลงมันดีไหม สองเหรียญนะมันดีแน่นอน เพราะว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์มา ยิ่งเราทำเยอะผลประโยชน์มันก็เยอะ คุณต้องทุ่มเท ทุ่มเทมันถึงจะได้ ราศีเมษช่วงนี้ทำอะไรต้องพยายามทำให้มันนะ แต่การในการทำอ่ะ อย่าทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้า คุณต้องมีแผน คุณต้องมีแผน คุณต้องมีไอเดีย คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ คุณต้องมีวิสัยทัศน์ เออ แต่ถ้าคุณทำโดยไม่รู้ตัวทำอะไรไปเรื่อยๆ นั่นแสดงว่าตามกรรม ตามเวรตามกรรมอะไรจะพาไปก็ไป จะทำอะไรก็ไป แล้วแต่ดวง ดวงพาไปก็เป็นประมาณนั้น แต่ถ้าเรารู้จักวางแผนเข้าใจดวง มันจะเกิดอะไร เราต้องเตรียมพร้อมอะไร ต้องรับมือยังไง เราก็จะกลายเป็นคนที่อยู่เหนือดวง ใช่ปะล่ะ อืม แล้วยิ่งเราเข้าใจความเป็นจริงอ่ะ อ๋อ มันเกิดเรื่องนี้เหรอ โอเค โอเค เข้าใจรับได้ เพราะมันเป็นความจริง กล้าเผชิญกับความจริง ไม่ย่อท้อ ไม่หวาดหวั่น มาสิ่งใด มีสิ่งใดเกิดขึ้นอะไร ก็ทำไปตามนั้นแหละ ความจริงก็คือความจริง ทำเท่าที่เราทำได้ เรามีความสามารถแบบนี้ เราก็ทำตามแบบนี้แหละ เออ โอเคนะครับผม จบแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ